เออเขาบอกว่ามาเมืองเหนือเนี่ยใครไม่กินปลาร้านี่คือ
เอาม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 าค่ะ
ไม่ถึงเนาะ ก็แบบเอ้ยมันกินปลาร้า อ่ะ ค่ะ เฉียงเนื้อของอำเภอเมืองเนี่ยออกไปนะน้อย ตัวเองได้เลยแต่ว่า
ใกล้ๆตัวเองแล้วก็เล็งไว้ก่อน
ฮะเล็งไว้ก่อนนะ
เล็งไว้ก่อนนะว่าจะกินส่วนไหนก่อนดี
อันนี้ถือช้อนได้เลยไหม
ถือช้อนเตรียมไว้ได้แต่อย่าเพิ่งตักนะ
อ่ะ ถือช้อนไว้ก่อนอย่าตักนะคะถ้าเกิดว่านับ1 ถึง 3ค่อยเอาช้อนตักไอศครีมขึ้นมาเดี๋ยวไอศครีมมันจะละลาย
ใช่แล้วครับ
เอาเลยนะคุณบอยเนาะ
เอาเลยไหมครับพร้อมนะครับ
เอาเลยนะ ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไป
เริ่มไปเลยเอาแล้วครับกลุ่มแรกยังไงเอ่ย
ว้าว เร็ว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 
น้องต้าสู้เขาครับลูกสู้เขากินเข้าไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณบอยขาอันนี้ไอศครีมของเรานี่มีรสอะไรบ้างคะคุณบอย
ครับ ชาไทยกับตัว coffee ชาไทยอร่อยมากเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเขาบอกว่ามีท็อปปิ้งด้วย
ขนมปังกินเข้าไปลูกเร็ว
ตายแล้วตายแล้วขจายคนที่สองมาแล้วมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าเฮ้ยนะคะสามารถยกถ้วยได้ใช่ไหมคะยกได้ยกได้ยกถ้วยได้
เอาละเอาละโอ้โห ได้ ยกถ้วยได้ครับแต่อย่าใช้มือเนาะ
ขออย่าใช้มือนะคะ
เอาละเอาละพูดตาเป็นปูดเป็นแมนเป็นแถวอยู่พูดแล้วนะคนนั้นนะ
ตายละ น่ากลัวขนาดนี้คนที่สองนี่นะเจ้ามาเดี๋ยวนี้
เอาละครับตอนนี้
เฮ้ย
นะฮะโอ้โห
เรามาดูกันก่อน
น้องคนนี้ส่งมาแรงมากเลยครับ
ค่ะ เร็วเร็วเร็ว
คนนี้นะเอาแล้วครับพี่เขาจะเอามาคนที่หนึ่งแล้ว
อย่า เร็วแซงแล้วแซงแล้วอย่าใช้มือขออย่าใช้มืออย่างเดียวใช้ช้อนนะคะใช้ช้อน
พี่โอ้โหเอาแล้วฮะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้พี่น้องไหวก็ครับพี่น้องไหวก็ตักเขาเร็วเจ๊ไก่ตันเขานะ
ขออย่างเดียว เอามาลูก เอาเลย
เอาละครับโหโหมาแรงมากๆเลยครับท่านนี้นะครับผม
ถ้าเกิดว่าใครกินเสร็จแล้วนะคะ
เอาแล้ว
ตอนนี้ขออนุญาตนะคะ
ค่อยๆกินไป
ค่อยๆกินไป
ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวครับพี่
ห้ามใช้มือ
สู้ๆครับโอ้โหเราใกล้จะได้ชนะของกลุ่มแรกแล้วนะฮะ
ยกมือแล้วก็ ยกมือแล้วก็แลบลิ้นยกมือแล้วก็แลบลิ้น
ได้แล้
เย้
ว
ได้แล้ว1 2 3ไปเล
เริ่มเลยอ้าวมาแล้ว
ย
ขอเสียงเชียร์หน่อยครับใครจะเป็นตัวแทนกลุ่มนี้เข้าไปชิงโอ้โหโอ้โหเอ้ยอัน
เอาละเอาละฮะ
นี้ได้ข่าวว่าแช มป์รอบที่แล้วนะคนนี้ใช่ครับวันนี้เขาจะมาทวงแชมป์หรือเปล่าครับคนนี้
จริงเหรอ
ใช่ไหมฮะ
คนนี้เหรอคะ
ไหนมีคนฟ้องว่าใครใช้มือไม่มีนะ
สามารถ ทานน้ำได้นะเราต้องดูก่อนใครใช้มือใครใช้มือขออนุญาตจับฟาวนะคะดูก่อน
อย่า อย่านะ เอาแล้วครับเอา
คุณบอยมาดูเร็ว
ฮะ
เร็วเร็ว
เล็งอยู่ครับเอามีใครจะหมดก่อนไหม
มา เนี่ยทุกคนนี้ใกล้แล้วคนนี้ใกล้แล้ว
คนโน้นนี่คือหกลงโต๊ะหมดเลยแล้วต้องกินยังไงเอาแล้ว
คนนี้ก็ใกล้แล้ว ฮะ เอาละ
เอาแล้ว
อันที่หกก็ต้องกินให้หมดใช่ไหม
ต้องกินให้หมดนะฮะทำหกแล้วก็ต้องกินให้หมดนะฮะ
อันที่หกก็ต้องกินให้หมดนะคะ
เอ๊ะใครจะชนะครับ
ถ้าเกิดว่าหกเนี่ยขออนุญาต เอา
เอากลับไปในถ้วย
จับใส่ในถ้วยได้นะคะ
ได้แล้วก็ใช้ช้อนตักกินได้นะครับ
เอาจับใส่ในถ้วยได้แต่ว่าห้ามจับใส่ปากเนาะ
คนแรก ยังไง
จับใส่ถ้วยได้แต่ห้ามจับใส่ปาก
ฝั่งนู้นมีใครจะหมดไหมฮะ เอาแล้วครับคนนี้
ท็อปปิ้งที่ตกนี่ก็ต้องหมดนะ
ท็อปปิ้งต้องหมดนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วคนไหนจะมาวิน
คนไหนก่อนคนไหนก่อน
คนไหนจะมาวินเอา
เร็วเร็ว
ไอ้แก้ เอา กินน้ำก่อนไหม
ท็อปปิ้งก็ต้องหมดนะจ๊ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อย่ายอมแพ
เทใส่จาน
้
แล้วหยิบเดี๋ยวเร็ว
อะไรนะคุณบอย
เอา
ต้องรับ
รู้สึกกลุ่มนี้จะเชียร์แล้วเอาแล้วอีกนิดนึง
ฮะ
อีกนิดนึง
ยังไง
เอา
ยังไง
แล้วเอาแล้วเอาใช้มือ
อันที่ตกก็ต้องให้หมดอันที่ตกก็ต้องเก็บให้หมดนะคะ เร็ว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 
โอ้ยกินให้หมดครับเหลืออีกนิดเดียวเอาใส่จาน
เอาอีกนิดเดียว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 ทางนี้อีกนิดเดียวทางนี้อีกนิดเดียวเร็ว
อันนั้นไม่ผิดกติกา เอาแล้วใครครับใครครับน้องคนที่สาม
อ้าปากอ้าปาก
ในปากต้องหมดด้วย
ยังหมดยังไม่หมดในปากต้องหมดนะคะ
คือยังไม่หมด อาปาก
ในปากต้องหมดหมดหรือยัง
อ่ะอันนั้นเหลืออยู่ในปากปะครับ
อันนั้นเหลืออยู่ในปากอยู่เลย
อ่ะ หมดคนนี้หมด
คนนี้หมดแล้ว
ใช่ครับ
โอเคโอเคพร้อมแล้ว1 2 3 ไป
เอาแล้วครับกลุ่มนี้นะมาดูกันเลยนะครับว่าใครจะชนะเข้าไป
มาเร็วเร็วเร็ว
นะครับเอาแล้วครับ
เอาละ
คนข้างๆนี่ก็คือจะแบบว่า
ยังไง
ตาตอนยอนตีละคำคนที่สองยังไข่หัวไปแล้วจ้ะครับ
คุณบอย
ครับ
คนที่สามนี่มือคนสุดท้ายนี่มือสั่นระดับเลยเนี่ยเจ้านะคะ
มือสั่นนี่คือหิวไข่ยาเข้าหรือจะได้ครับ
หาหิวขนาดนักเจ้าแต่ว่าสั่นนี่คือท็อปปิ้งนี่ก๊อกก็ต้องเอาขึ้นมดนะ
อ๋อ ฝรั่งคนปีฝรั่งนี่ล้ำก็ครับ understand it โอเค
อ๋อ ลำเขาบอกว่าลำมากเลย
อ๋อ แล้วก็ที่หกนั้นอย่าลืมเก็บมากินตัวนะครับ
ต้อง
<laughs>
พูดเป็นภาษาแบบ speak
Oh I cannot speak English
เดี๋ยวก่อน
โอเค
ไอ้จะมาไข่หัวมันเตี้ยเขาใจกินมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาจะหมดละ
เขาเนื้อตัวกินมันจะมาไข่หัวเดี๋ยวจะสมัครเอาหูดังนะหูกอ เอาเสียงเชียร์กลุ่มนี้อยู่ไหนครับ
มา
เชียร์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วเอาแล้วเอาใครจะหมดเฮ้อเฮ้อ
เฮ้ ตะเพ่จะหมดแล้ว
เฮ้อ
ทางนี้จะหมดแล้วแต่ว่าท็อปปิ้งนึงเก็บก็เก็บไอ้กินเอาหมดเลิศเลิศมากค่ะคุณพี่เลิศมาก
เอา ฟังเอาละเอาละ
เอานี่ตัวอันนี้แหมเก็บใส่ในจานก่อน
พี่ดูคนนั้นจะหมดแล้วอะ
คุณบอย คนไหนคะ
ใช้มือ
เนี่ยของหนูนี่แหละจะหมดแล้วแต่ว่าต้องอ้าปากก่อนนะ
เอาเหรอ แล้วถ้ามันหกแล้วใช้มือโกบใส่จานได้นะครับ
เร็วๆเข้าใจ อีกสองชิ้นอีกสองชิ้นอีกสองชิ้นกินก่อนน้อยน้อยน้อยคือมดแต่ปากแล้วก็อ้าปาก
โอเค เอา
มกเข้าใจมกจะหมดหรือยังหมด
กินน้ำนะครับบัจจะอาบนะครับ
หมดก่อนเอาหมดก่อนยกมืออ้าปากหมดแล้
อ้าว เย้ นี่นะ ปรากฏว่าปะคนแต่คนบอกว่าจะเอามาเอาชนะกับชนะแต่เนาะ
เลิศมากค่ะ
ยายบอกถ้าบอกอินเอาลงไปกินทางนู้นก็ได้ครับ
ฮะ
ถ้าบอกอินเอาไป
จะไปอย่างเดียว จะไป เดี๋ยวก่อน
เราได้ผู้ชนะแล้วครับ
เราได้ผู้ชนะแล้วชื่ออะไร
โอเค เริ่มโอเค เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับดูหน่วยก้านก่อน
เอาละ
โอเค เอาแล้วเอาแล้ว
เบาๆเฮ้
โอเค
ค่ะ
you number 4 you okay? Oh
อู้
ตักเข้าปากแล้ว
เดี๋ยวก่อนอู้ได้แค่นี้ใช่ไหม
ได้แค่นี้ yes no โอเค
เธออู้ได้แค่นี้
ได้แค่นี้นะครับ
นี่
เอ๊ะเฮ้ย
ฝั่งไหน
คุณดูฝั่งนี้หมดไปแล้วลูกนึงเหลืออีกครึ่งลูก
คะ หา
ไอติม
จริงเหรอ
ใช่ครับฝั่งโน้นเป็นยังไงครับ
ฝั่งนู้นก็กำลังตามมา
เอ้ยโอ้โห
สูสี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 
รู้สึกว่าคนนู้นจะเอามาบเอามาบเอามาบลืนมาบลืนเลยนะคนนั้น
อะไรคือมาจ๊ะ นี่มาแล้ว
เอาแล้วฝั่งนี้จะหมดแล้วเหลือท็อปปิ้งอีกครึ่งจาน
ท็อปปิ้งต้องเก็บใส่ในจานนะจ๊ะท็อปปิ้งต้อ่งเก็บใส่ในจาน
เอาแล้วครับพี คนนี้ สู้ๆนะพี่อีกนิดเดียวครับ โอเค
มา
ถ้ามันล่วงใช้มือโกบใส่จานแล้วก็กินต่อได้นะครับ เอา
โอ้
โอ้
ไอ้มากินจ้ากินจ้ามาเดี๋ยวนี้
พอได้แล้วนะครับทีมนี้เนี่ยฟังเพ่จะหมดแล้วเด้อครับ
ฮะ จะหมดแล้วเหรอ
ฟังเพ่จะหมดแล้ว
ตอนนี้ฝั่งนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วคนที่สามก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
ทีมเขาจะหมดแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอาละ เอาละ
พี่อีกนิดเดียวครับพี่เร็วเอามือโกบเข้าไปครับแล้วก็กินต่อนะฮะ
ฮะ
โอเค
ตอนนี้เวียงตอนนี้ไทยผสมกันแล้วเร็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 ว ใครหมดแล้วต้องยกมือนะจ๊ะ
พี่ครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ค่ะ
อีกนิดนึงนะฮะ น้องคนที่สองใกล้แล้วเหมือนกันแต่ต้องหมด
คนสุดท้ายก็ใกล้แล้วค่ะคุณบอย
ใกล้อะไรครับพี่
ฮะ ใกล้จะหมดจริงๆยกถ้วยได้ยกถ้วยได้
อ๋อใกล้จะหมดแล้ว อีกนิดนึงพี่อีกนิดนึงเร็วเฮ้ยฝั่งผมเอาแล้วครับ
ฝั่งนี้จะหมดแล้ว ฝั่งนี้ก็จะหมดแล้วสูสีสูสีสูสีเฮ้
เอาแล้ว เกมรับแล้ว โอเคพี่อย่าลืมลืนในปากเข้าไปก่อนนะครับ
เฮ้ กินในปากเข้าไปก่อนแล้วยกมืออ้าปากนะคะกินหน้าเร็วๆเร็วๆอ้าปากก่อนอ้าปากใครอ้าปากก่อนอ้าปากอ้าปากโอ้
เอาแล้วผมว่าฝั่งนี้ผมจะชนะแล้วเอาแล้ว เอายังไงเอายังไง พี่ยังติดเกี้ยวอยู่ครับลืมเข้าไปครับ
หมดหรือยังเดี๋ยวก่อน
โอเคฝั่งนี้หมดแล้ว
ฝั่งนี้ก็หมดแล้ว อ้าว
นี้หมดก่อน
อ้าปาก
อ้าปาก ฝั่งไหนก่อนครับ
ฝั่งไหนก่อนเนี่ย
ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้หมดก่อนใช่ครับผม
ฝั่งนี้ก่อนเนาะอ้าว หนึ่งสองสามเริ่ม
เริ่มเลยครับ เอาเลยครับ น้องสู้นะน้องภูตะวันใช่ไหม
ภูตะวันภูตะวัน
ขอเสียงเชียร์น้องภูตะวันหน่อยครับ
เอาพี่ภูตะวันหน่อยเร็ว
เสียงเชียร์อยู่ไหนครับกลุ่มนี้คนเชียร์อยู่ที่ไหนครับ เอาคนที่สองนี่รู้สึกว่ากองเชียร์เยอะนะครับเนี่ย เอาและ ฝั่ง
อ่ะได้
นี้หมดไปแล้วหนึ่งลูกแล้วครับ
ค่ะ ด้านหน้าถ่ายรูปแล้วรบกวนนั่งลงนิดนึงนะคะลูกนั่งลงนิด เดี๋ยวผู้ชมด้านหลังไม่เห็นนะคะ รบกวนนั่งลงนิดนึงนะคะ
ฝั่งนี้หมดไปแล้วนะครับหนึ่งลูก
ว้าวจริงเหรอ
ใช่ฮะเอาแล้วฮะเหลือครึ่งลูกแล้วครับฝั่งนี้ นะฮะ
ฝั่งนี้ยังเหลืออยู่สองลูก
เสือสองลูกเหรอฮะ
สองลูก
อ๋อโอเค
ว้าวว้าวว้าว มามามาเร็ว เร็ว อย่าลืมนะคะมาแข่งกินเร็วในวันนี้เราจะมีการชิงเงินรางวัลนะคะ 10,000 บาท
อ่า
ก็ได้ต้อง
อ่ะ หุยคุณบูฝั่งนี้หมดไปแล้วไอติมสองลูกคนที่สองหมดแล้ว
จ๋า หา ทำไมเธอเร็วจัง
เอาเหลือท็อปปิ้งแล้วเอาเร็ว
ท็อปปิ้งนี่เกลี้ยงกล้วยเข้าปากเลย
เร็วครับผม ฝั่งนี้จะเห็นแววผู้ชนะมาลำไลแล้วนะฮะ
ขนมปังเอาเข้าปากคือว่าเจ้าเนอ
กินให้หมดด้วยนะที่หกอ่ะ
เร็ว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 
โอเค ได้ข่าวว่าผู้เข้าแข่งขันเป็นคนต่างชาตินะฮะ
จ้า
ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดเหลืออยู่เหลือท็อปปิ้งอยู่
อันนี้ยังไม่หมดนะต้องกินเข้าไปให้หมดเลย
อันนี้ต้องออกสำเนียงด้วยใช่ไหม
ยังมีอีก
ยัง
เย่ยู
เขาบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เป้าไหมครับว่าวันนี้เราจะชนะไหมครับ
50-50 เพราะว่าแต่ละท่านนี่คือเก่งทุกท่านเลยค่ะ
ใช่แล้ว
มีแชมป์เก่าแล้วด้วยใช่ไหม
มีแชมป์เก่านะคนนี้
อันนี้แชมป์เก่าของเรานะคะท่านแรกชื่ออะไรนะคะ
มิก
ชื่ออะไรนะคะ
คุณมิก
คุณมิกนะคะคุณมิกจะเป็นแชมป์เก่าของเราด้วย
ครับ ครับผม ได้หรือว่าไม่แน่
ยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าวันนี้ผู้แข่งขันของเราที่เก่งกันทุกคนนะคุณบอย
ยังไม่แน่ใจ ใช่ครับใช่แล้วฮะ
จ้ะ
คุณบูครับ
จ๋า
คุณบูสัมภาษณ์คุณพอไหมครับ คุณพอ
อันนี้คุณยก
ฮะ
จะให้ฉันพูดแบบภาษาอังกฤษเลยใช่ไหม ต้องถามก่อนว่าคุณพอพูดภาษาไทยได้ไหมคะ
จานนี้ก่อน
ฟังไทยได้ไหมคะ โอเค วันนี้มาเนี่ยอย่างนานเจ้า
Okay, how do you feel today?
ฮะ
Oh, I'm very happy.
Oh, very happy. Okay. Today you think you is the win?
Maybe, maybe.
นะ
Maybe, maybe. โอเค อาจจะนะครับ
อาจจะนะคะ
โอเค
ตอนนี้ฮะ
พร้อมแล้วเนาะ
เขา ถ้าไม่ใช่คุณบอยท่านนี้เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาถามว่าคุณพอมาหาแฟนหรือเปล่า
อะไรนะฮะ ครับ
ถามว่าคุณพอมีแฟนหรือยัง
อ๋อ ใช่ครับผมใช้ช้อนนะทานเสร็จแล้วปุ๊บยกมือพร้อมกับอ้าปากนะว่าในปากก็ต้องหมดในจานก็ต้องหมดด้วยนะครับ
จ้ะ ค่ะ ถ้ามันตกสามารถใช้มือหยิบขึ้นมาได้แต่ว่าต้องใส่ในจาน
ใช่ครับผม
แล้วก็ต้องใช้ช้อนเนี่ยตักเข้าปากอีกรอบหนึ่งห้ามใช้มือหยิบเข้าปากนะคะรอบนี้เราเอาจริงนะ
ครับ
ใช้มือหยิบเข้าปากเราขออนุญาตปรับแพ้เลย
โอเคครับ
พร้อมไหมเนาะ
พร้อมครับฝั่งนี้พร้อมมากครับ
One two three ไปเล
เริ่มเลยครับโอ้โห
ย
โอ้คุณพอมาแรงมากเลย
ตอนนี้ก็สับก่อนนะคะสับเขาเป็นเรียกว่าเป็นวอฟเฟิลนะคะ
นะฮะ เอาละเอาละเอ้ยฝั่งนี้หมดไปแล้วหนึ่งลูกแล้วครับ
ว้าว เดี๋ยวตั้งแค่หน้าหัวขนาดนั้นจ้องมาได้ไงนะคะเดี๋ยวก่อนขออนุญาตเปิดก่อน
ตังเพแจ้มเช่มเกาเปิดจะท้วงขนาดนักกินมดไปละสองแกนแล้วครับ
อันนี้เขาบอกว่าเขาจะเอาแชมป์เหมือนกัน
อันนั้นจะมาเอาแชมป์หรือจะมาหาแฟนครับฝั่งนี้
นะเอาคุณแต่ว่า นี่ฮะ
นี่
เอาแชมป์ก่อนอันดับหนึ่ง
เอาแชมป์ก่อน
หาแฟนอันดับสอง
คุณก้อยมุกดาหารตอนนี้มาแรงมากครับ เพราะหมดไปแล้วทั้ง3ลูกเหลือแต่ท็อปปิ้งโอ้
คุณพี่เดี๋ยวก่อน
เอาละเอาละเอา
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าขออนุญาตเอาจานลงได้ไหมคะนะคะขออนุญาตเอาจานลงอย่ายกจานขึ้นนะคะ
โอเค พี่ก้อยบอกว่าอาจารย์ลงงั้นเอาหน้าก้มลงแทน
แต่ว่าจับจานได้แต่ยกจานขึ้นอย่ายกจานขึ้นนะคะอย่ายกจานขึ้นเปิดบอกว่ายกจานขึ้นตลอดนะนี่
นะ เอา แล้วคุณก้อยมาแรงมากๆนะครับ คุณก้อยสู้
ห้ามยกจานขึ้น
พี่แชมป์เอาแล้วพี่แชมป์เอายังไง
ห้ามยกจานขึ้น จับจานได้แต่อย่ายกจานขึ้น
เอาคุณพอสายหัวลุกๆแล้วครับ
ฮะ
เอา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
โอเค
ได้ไหมเดี๋ยวก่อนปากยังไม่หมด
ยัง